คงจะมีนายอำเภอไม่น้อยในประเทศไทยที่เป็นที่รักของประชาชน แต่คงจะมีนายอำเภอไม่มากนัก ที่ชาวบ้านจะเข้าหาหรือเข้าพบเมื่อไหร่ก็ได้ นายอำเภอประสงค์อุไรวร นายอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ คลุกคลีอยู่กับงานช่วยชาวบ้านมากกว่านั่งอยู่ในสำนักงาน
กระทรวงมหาดไทยก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยโดยเฉพาะเรากลับมาทำงานที่บ้านเกิดของเราเอง ไม่ว่าเราจะทำที่ไหนเราก็มุ่งมั่นทำงานอย่างนี้มาแล้ว ดังนั้นกลับมาบ้านตัวเองเราก็ต้องอุทิศเวลา ให้กับพื้นที่มากยิ่งกว่าเดิมนะครับ
แทบทุกวัน นายอำเภอประสงค์จะเดินทางกลับมาถึงอำเภอท่าปลาในเวลาค่ำมืด ด้วยความมุ่งมั่นในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับประชาชน จึงได้รับฉายาว่า นายอำเภอข้าแผ่นดิน